ขาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ หลังจากเอาหม้อไปปล่อย ขึ้นมาพักช่วงเที่ยงครับ ช่วงเที่ยง นี่ครับชมบรรยากาศเลยพี่น้อง นอนน้ำแม่มันห้อนครับ ถ้าบ่เอาขึ้นมาเขาห่มกับสงสารเพิ่นครับเอาไปปล่อยไว้นะครับ นี่ครับงัวหน่อยสองตัว นอนห่มครับ ก็ถือว่าช่วงนี้แดดห้อนแห้งเพชรขนาดเอาคักครับเอานะครับ ผมก็ไปตัดหญ้าแพงโกลาครับตัดหญ้าแพงโกลาไว้ตั้งแต่รอบเช้าครับ ก็เอาว่าอาศัยไม้ว่ากินช่วงเที่ยงแบบนี้นะพี่น้องครับเอาไม้เพิ่นกินช่วงเที่ยงแบบนี้ ครับเพราะว่าหญ้าอยู่ ทงไห้ทงหน้ากะยังบ่หลายดอกพี่น้องยังบ่หลายครับ อาศัยตัดให้เพิ่นได้กินแบบนี้เลย นี่ก็เป็น ลูกผสม บามันนะครับลูกเจ้าสามหนึ่ง นี่ครับตัวแดงๆนี่ครับ ตัวนวลนี่ก็เป็นลูกอ่า วิมัตตื้อครับนี่ครับเป็นลูกสาวเจ้า โทมฮอกครับนี่นั่นก็เป็นลูกสาวเจ้าสามหนึ่ง บามันกับวิมัตตื้อครับอยู่น้ำกัน อยู่แบบนี้ครับพี่น้อง นอน ทับหญ้า นี่ นี่ก็เป็นว่าแดงหัวหลุน นี่ แดงหัวหลุนก็เป็นแม่ของตัวนี้แหละครับตัวนวลๆนี่ครับ เนื้อหนังมันพี่น้องเอ้ยหน้าตาเพิ่น นี่ครับ กำมั่มนอน เนื้อหนังมาครับ เปรียบเทียบกันเลยครับนี่ก็เป็นลูกเจ้าสามหนึ่งเกิดก้อนสี่มือ อันนี้เกิดรุ่นเกิดหลัง สี่มือครับนี่นอนอยู่น้ำกันครับ แต่ลูกผสมบิมัตเตอร์เลยโอ้ยเนื้อหนังเป็นพี่น้องครับ หัวยั่วเลยครับนี่ หนังหนาซายไง นี่ครับชมเลย เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้า นะครับ เพราะว่าสิเป็นสายสวยงามสายเนื้อสายได้ดีเบิดครับขอให้เฮ้าพัฒนาครับเอามาพัฒนาลองเบิง เอามาปรับ นะครับเอามาปรับอยู่กับแม่คอแม่พันธุ์นี่ครับแต่ว่าตัวนี้ครับเป็นสายเอชเลยครับนี่ครับเป็นสายเอชแต่มัน F ก็คือ เอฟ สาม นะครับง้อแดงหัวลุ้นนี่ครับ อืมนี่ครับ ผมก็เลยเอาบีมาเติมมาผสมลองเบิงก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับนี่ หน้าตาเพิ่นใกล้ๆเลยพี่น้องหูสั้นๆนี่แหละครับ ผมตั้งใจว่าสิผสมอ่าบีมาเตอร์คือเก่าแหละครับก็ลองเบิ่งอีกนะครับ เพราะว่าผมได้เห็นผลงานเพิ่นแล้วครับนี่ เห็นการจ่ายลูกเห็นเนื้อหนัง นี่ครับเพราะว่า มาเร็วนะครับว่าสามเดือนก็กลัวสามเดือนก็ว่าหลายมือแล้วครับนี่ นั่นก็งะนั่นก็ใหญ่หนาขึ้นครับ ลูกเจ้าสามหนึ่งครับเป็นลูกสาวคู่กันไป นี่ครับเลี้ยงว่าบ่ว่าสายใดดีเบิดนะครับพี่น้องเฮาขอให้ดูแลเพิ่นหักแพงเพิ่นนะครับ เอาขึ้นมากินหญ้าแบบนี้แหละครับอยู่แบบนี้เลยครับช่วงอากาศมันร้อนต้องว่าเขาห่ม เสือข้ามผู้เฒ่าอยู่แล้วครับ ผู้เฒ่าว่าเอาว่าเขาห่มไม่เขาห่มเนี่ยผมว่าโอ้ มันสิดีเลยครับเพิ่นว่า อันนี้นอนแบบนี้แหละครับนี่ให้นอนพักผ่อน อากาศมันร้อนนะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับหญ้าเพงโกลานี่ครับกินดีนะครับว่ากินดีดีพี่น้องครับผมได้ ตัดมาให้เพิ่นกินแบบอยู่แบบง่ายๆเลยเอากองไว้กับดินแบบนี้แหละครับ อืม ให้เพิ่นได้กินแล้วกินแล้วมันก็สินอนนะครับนี่อยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นงัวให้นมครับผมก็สิเน้นเน้นอยู่ครับ ก็สิเพิ่มหนาหญ้าให้หลายนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นงัวให้นม นะครับ แตกต่างกับงัวแม่สาวนะครับงัวแม่สาวนี่เป็นงัวที่ ก็ให้คือกันครับแต่ก็บ่ให้หลายคืองัวให้ให้นมลูกแบบนี้ครับนี่ผมก็ถือว่าอันนั้นพิเศษเลยครับให้พิเศษให้หลายให้กินให้อิ่มเลย นะครับนี่ครับให้กินเพิ่นให้อิ่ม สอนลูกเพิ่นพี่น้องหน้าตาจิ้มมุม นี่ครับ ครับท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บจะให้ได้ความไข่จะได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนั่นนะครับเรื่องแจ้งเตือนคลิปต่อไป กล่าวเข้าว่าสวัสดีครับ